โอ้โอเคครับผม ก็หูอื้อเลยนะครับสวัสดีครับผมแอดมินบาสจากเพจ เอส ซี ซี Big Bike นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ อีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะมารีวิวให้ละเอียดเลยนะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ผมอธิบายสเปคเครื่องยนต์ก่อนละกัน ตัวนี้อยู่ในพิกัดของ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบนะครับผมเป็นตัว สี่ สูบเริ่มต้นตัวแรกของค่าย Honda นะ Honda จะทำสี่สูบเล็กสุดคือ หกร้อยห้าสิบนะแล้วก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบ เป็นตัวพันนะครับผม ก็จะต่างกันตามคลาสไป Naked Touring ตัวนี้จะเป็นตัวแนวสปอร์ตนะครับผมนะ จะได้ดีกรีเขาเรียกว่าความเป็น racing ขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นตรงไหนบ้าง ตรงนี้นะครับผมเริ่มจากตัวจุดหน้าเลยแล้วกัน ตัวนี้นะครับผมจะได้ตัว disc นะครับผม เป็น radial mount นะ เป็น disc radial mount สองฝั่งอ่าเป็น disc คู่นะครับ ปั๊ม Nissin ตัวนี้เป็น สี่ pot ทำงานร่วมกับ เอ บี เอส ข้อดีของขานี้นะครับผมมันสามารถใส่ร่วมกับ Brembo เอ็ม สี่ ได้ โดยที่ไม่ต้องแปลงเลยนะ ไม่ต้องแปลงนะครับผมในบางรุ่นเนาะแล้วก็ไฟตัวนี้เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวแบบหูกระต่าย มันจะยื่นออกมาเผื่อใครใส่ของแต่งจะเป็นไฟแบบไฟแปะก็ได้ใส่แบบก้ามปูก็ได้ก้ามปูก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี คู่นะครับรุ่นเดิมมันจะเป็น แอล อี ดี เดี่ยว แต่ตัวนี้ได้ แอล อี ดี คู่มาติดสว่างทั้งสองดวงเนาะจะพาดไฟให้ดู พาดไฟ อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชุดหน้าแล้วก็กระจกกลางแบบไม่มีล็อกนะ ก็คือกลางแล้วก็หนืดไปเลย ถ้าเป็นตัวพวกนินจามันจะมีล็อก มันจะแป๊กแป๊กแป๊กตามระดับมันเนาะแล้วก็มาดูตัวแผงคอเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแผงคอ เขาเรียกว่าแฮนด์จับโช้คแฮนด์มันจะจับใต้ จับใต้แผงคอนี้นะ มันจะจับข้างใต้อย่างนี้เขาเรียกว่าแฮนด์จับใต้แผงคอเนาะเป็นแฮนด์จับโช้คนั่นแหละ แล้วก็จะมีคอที่ปิดโช้คไว้ตรงนี้ โช้คจะเป็นของโชว่านะครับเป็นหัวกลับ upside down ตัวนี้ไม่สามารถปรับระดับได้นะ ตัวที่ปรับระดับได้ก็จะมีพวก วาย หก เอ้ย r6 นะผมเป็น เค วาย บี เป็น r1 แล้วก็เป็นตัวพวกเอ่อ mt09 นะที่ปรับได้ ตัวนี้ปรับไม่ได้เนาะก็จะมีเพิ่มลูกเล่นนะผมเป็น traction control ตัวนี้จะได้คันเร่งไฟฟ้าด้วย คันเร่งไฟฟ้าคือว่า traction control เนี่ยสมมุติว่าเกิดล้อลอย เกิดล้อสะบัด เกิดการสไลด์ ตัวนี้คันเร่งเนี่ยมันจะตัด มันจะตัดปุ๊บเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะ เผื่อบางคนเจอทราย เจอถนนลื่น เออเจอน้ำมันเครื่องกลางถนนอย่างนี้ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับผมนะ มาดูที่หน้าปัดบ้าง หน้าปัดตัวนี้ ทาง Honda เขาปรับมาเป็นตัว Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับ วัดรอบก็จะเป็นเอ่อ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี มีตำแหน่งบอกเกียร์ว่าง เกียร์ว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บอกความเร็ว บอกเวลา บอกเอ่อค่าต่างๆนะ ค่าต่างๆให้มี สอง จุดตรงนี้ แล้วก็มีไฟสถานะนะครับนะเอ่อ เอ บี เอส ตำแหน่งเกียร์ว่าง traction เปิดปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็การ service ไฟสูงไฟต่ำทั้งหลายประมาณนี้แหละ แล้วก็จะให้ดูนะครับผมช่วงเวลาเลี้ยวเนี่ยนะ ช่วงการเลี้ยวค่อนข้างที่จะกว้างกว้างมากนะเนี่ยเลี้ยวพอประมาณนะผมนะค่อนข้างที่จะกว้างมาก ตัวนี้ข้อดีก็คือว่าในตัวของสปอร์ตนะผมในตระกูลพวก r6 เนี่ยที่มันเป็นสปอร์ตจ๋าเลยสปอร์ตสนามเลย เป็น replica เลยเนี่ยมันจะวงตีเลี้ยวเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อย แต่ตัวนี้เนี่ยจะให้วงเลี้ยวที่กว้างขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เนี่ยแบบไม่ยุ่งยากมาก มือใหม่ก็ขับได้นะ ตัวนี้ก็ นะครับ ตัวนี้ผมก็ขอเปิดราคาเลยแล้วกันอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะวางดาวขอจบๆเลยนะวางดาวสูงหน่อยแต่จบแน่ วางดาวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่งวดละ ห้าพันหกร้อย บาท ห้า ปีนะผ่อนแค่นี้เลยนะครับผม แล้วก็อาชีพที่ออกออกได้ทุกอาชีพนะแค่ว่าตรวจสอบหน้างานได้หรือว่ามีเอกสารตรวจสอบ แล้วก็อ่ะอีกจุดหนึ่งของแต่งนะครับที่ไม่ให้ดู ตัวนี้จะได้เป็นตัวปลายท่อไดโวจากไลฟ์ไม่นอยไดโวสเปคท่อตัวนี้นะผมจะเป็น sleeve ก็คือตัดหม้อพักออกนะ ยิงตรงสี่เส้น เข้าใต้ท้องเนี่ยรวมเป็นเส้นหนึ่งแล้วก็เป็น sleeve ช่วงนี้ แล้วก็จะเป็นปลาย ปลายจะหุ้มคาร์บอน ปาก ซี เอ็น ซี ตัวท่อทำจากไทเทแท้ เวลาไล่สีนะผมแต่ละค่ายเนี่ยท่อมันจะสีต่างกัน ค่ายไดโวเนี่ยก็จะเป็นสีแบบนี้นะข้อดีคือเพิ่มแรงม้าเอ่อแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะโล่งขึ้น แต่ข้างในมีไส้สูตร มีใยแก้วซับเสียง อันนี้คือข้อดีของมันนะ แล้วก็ท้ายสั้นนะผมเป็นท้ายสั้นพับแม่เหล็กใส่มาให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวตาแมว อันนี้คือของแต่งหลักๆเนาะส่วนดอกยางนะครับผม อันนี้ดอกยาง โหยังโอเคอยู่นะ ยังมียังมีดอกให้เห็นอยู่ หนวดยางข้างยังเต็มอยู่นะ ก็ยังใช้ได้อีกประมาณเกือบหมื่นนะผมถ้าขับธรรมดา ถ้าขับด้วยความเร็วสูงหน้ายางเปิดก็อาจจะหมดไวกว่านี้ อ่ะลองฟังเสียงท่อนก่อน ขอแบบ ลั่นๆเลยแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับผมสนใจก็ทักเฟซ add ไลน์เข้ามาสำหรับคันนี้ได้ท่อตัวนี้ไปเนี่ยใบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทไปแล้วถือว่าคุ้มนะไม่ต้องคุณไม่ต้องใส่เพิ่มเลยแค่ปลายท่อนี้ก็หมื่นกลางๆแล้วโอเคครับผมก็สนใจอย่าลืมทักเฟซ add ไลน์เข้ามาแล้วกันเนาะโปรโมชั่นก็จะมีฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนรถค่าภาษีค่าพรบจัดส่งรถทั่วประเทศไทยน้ำมันเต็มถังน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง service ให้นะผมของเหลวรอบคันแล้วก็เช็ค service เบื้องต้นอะไรหมดเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะก็สวัสดีครับผม